สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ มาดู PLANKTON กินข้าวนะครับผม PLANKTON กินข้าวกับอะไรครับ
กินข้าวกับสวน
กินข้าวกับซอสครับผมนี่ครับ ลูกข้าวเหนียวครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยเอาแมงไหมครับเอาแมงหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับแมงครับเนี่ย แมงครับเดี๋ยวจะโชว์เปิดพิสดารให้ PLANKTON กินครับแมงครับ ดูครับ PLANKTON เขาจะทำยังไงบ้างครับ
ไก่กินเมียง
ใจกินแมง <laughs> แมงที่เขากินคือแมงก้อยไข่มดแดงนะครับ
สดชื่นไหมครับ <laughs>
เป็นไงบ้างครับเผ็ดไหมครับ มีการกินน้ำด้วยนะครับตอนนี้ครับนี่ครับ รู้สึกว่าจะเผ็ดหน่อยนะครับ ฟังกินข้าวนี้ลูกมีกับข้าว โอ้ได้คำข้าวมาแล้วครับแล้วก็จิ้มซอสครับผมแล้วก็ สวบเข้าให้ครับโอ้โห เค็มไหมครับ เค็มไหมครับ PLANKTON วันนี้ PLANKTON กินข้าวกับซอสกับแมงนะครับผม <laughs> เอาอีกไหมครับเอาคำข้าวอีกครับคำข้าวอีกครับ เอาอีกครับ
หนูอยากแม่ง
ลูกอยากเอาแมงอีกครับผมอยากอยากได้
เพราะว่าจานเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวหาแมงตัวที่สมบูรณ์ก่อนครับ เอาใส่พริกอีกครับให้มันกินแล้วให้มันเผ็ด <laughs>
มากินถึง
ลูกกินเลย สวบเข้าให้ครับตัวเนี้ยเผ็ดมากครับ เอาไปจิ้มซอสครับ
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ เผ็ดไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับผมเดี๋ยวจะหาผักมาให้ PLANKTON กินนะครับผมว่า PLANKTON จะกินได้หรือเปล่าครับ มาค่ะเนี่ย
ลองกิน มะม่วงนะครับลองชิมดูครับอ่ะแตะนิดนึงครับแตะนิดนึง กินบ่ <laughs> อร่อยไหมครับ เอาใส่หัวเสียนะครับ
แม่น ไม่ด้วย
เดี๋ยวเราจะมา ได้ผักมาแล้วครับ ว่า PLANKTON จะกินผักชนิดไหนนะครับผม ตัวหนึ่งถั่วครับ โอ้โห ถั่วครับ อือหือพอแล้วครับ กินผักกาดโชว์หน่อยครับ กินตัวนี้โชว์ครับ กินกินผักตัวนี้โชว์ครับ ตัวนี้ครับ กินตัวนี้ครับ จิ้มซอสก่อนครับ จิ้มซอสก่อน เย็ดเก้เอากินเข้าไปครับ เฮ้ยรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อะไร
<laughs> พอก็ได้ครับ พอแล้วครับ กินโชว์เฉยๆครับ
ปิดคลิปหน่อยครับ ปิดคลิปหน่อยครับ
สำหรับวันนี้ เราก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ให้ PLANKTON bye bye เพื่อนๆหน่อยครับ bye bye เย้